ทีนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ โรงพยาบาลศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ร่วมกับโรงพยาบาลกรุงเทพ จัด Field Trip งานประชุมวิชาการนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล Prince Mahidol Award Conference PMAC 2025 ครับ ชูเทคโนโลยี AI ช่วยยกระดับการรักษาทางการแพทย์ให้ก้าวหน้า และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ โรงพยาบาลศิริราชมหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับโรงพยาบาลกรุงเทพเครือ BDMS จัดงานประชุมวิชาการนานาชาติ รางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดล Prince Mahidol Award Conference PMAC 2025 ในหัวข้อ Harnessing Technologies in an Age of AI to Build a Healthier World การใช้เทคโนโลยีในยุค AI เพื่อสร้างโลกที่สุขภาพดีขึ้น เพื่อมุ่งเน้นการใช้ประโยชน์จากความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี เพื่อเข้าถึงบริการด้านสุขภาพที่เท่าเทียมและครอบคลุมสำหรับทุกคน โดยศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติอัศวมงคลกุลคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล กล่าวว่าเทคโนโลยีมีความสำคัญที่จะช่วยทำให้การดูแลคนไข้มีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยมากขึ้น รวมถึงเป็นตัวช่วยของบุคลากรทางการแพทย์ โดยการนำเทคโนโลยี AI มาใช้ในการอ่านภาพเอ็กซเรย์ปอด ช่วยทำให้แพทย์เห็นรอยโรคต่างๆได้ง่ายขึ้น และทำให้ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยเพื่อทำการรักษาได้เร็วขึ้น
ต้องขอบคุณ อาจารย์หมอปรมาภรณ์นะครับที่กรุณาช่วยกรุณาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในวันนี้ครับสิ่งที่เรากำลังจะบอกทุกๆท่านก็คือว่าการดูแลรักษาคนไข้ปัจจุบันนี้เนี่ยเราทราบดีครับเทคโนโลยีมีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่ทำให้เราสามารถดูแลคนไข้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นรวมทั้งทำให้แพทย์บุคลากรทางการแพทย์เองก็จะได้มีความมั่นใจในการใช้เทคโนโลยีในการช่วย ทำงานได้ขึ้นแล้วก็แน่นอนสุดจะลดความเหนื่อยล้าจากการที่ต้องทำงานมาโดยตลอด แล้วหนึ่งในเทคโนโลยีเราพิสูจน์แล้วมีความสำคัญก็คือ AI แน่นอนที่สุดสิ่งนี้เรากำลังดำเนินการโดยการใช้ในการอ่านภาพเอ็กซเรย์โดยเฉพาะที่ปอดเราสามารถที่จะ ได้เห็นรอยโรคต่างๆที่บางทีในสายตาของคุณหมอเองมันอาจจะไม่สามารถเห็นได้อันนี้เราได้มีการ develop หรือพัฒนามาโดยตลอดนะครับที่ภาควิชารังสีวิทยาของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเราได้รับการสนับสนุน ระบบนิเวศต่างๆที่เกี่ยวข้องทั้งทางภาครัฐแล้วก็เอกชนในวันนี้เรากำลังจะพิสูจน์ให้กับชาวต่างชาติได้เห็นถึงระบบที่เข้มแข็งของประเทศไทยของเรานั้น เราจะสามารถนำเทคโนโลยีที่ พัฒนาคิดค้นโดยคนไทยของเราไปใช้เกิดประโยชน์กับคนไทยเช่นเดียวกันต้องขอบคุณทางโรงพยาบาลเครือข่ายของทาง BDMS นะครับที่ไว้ใจและมั่นใจในเทคโนโลยีนี้ก็จะช่วยพิสูจน์ให้กับโรงพยาบาลอื่นในประเทศไทยในระบบสาธารณสุขเพื่อที่มั่นใจว่าสิ่งนี้จะมีส่วนสำคัญในการช่วยในการดูแลคนไข้ต่อไปและที่สำคัญที่สุดคือเราอยากจะเอาเทคโนโลยีนี้สามารถที่ไปใช้ต่อกับคนในประเทศอื่นๆโดยเฉพาะในทางแถบภูมิภาคอาเซียน
ด้านแพทย์หญิงปรมาภรณ์ปราสาททองโอสถ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ และประธานผู้บริหารอาวุโสกลุ่มหนึ่ง BDMS กล่าวว่า ความร่วมมือครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลงระบบดูแลสุขภาพของไทย ให้ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะการนำ AI มาใช้ช่วยในการอ่านเอ็กซเรย์ปอด ถือเป็นความก้าวหน้าในการพัฒนาระบบการดูแลสุขภาพของคนไทย ซึ่งเครือ BDMS ก็ได้นำระบบนี้มาใช้เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการรักษา ถือเป็นการยกระดับคุณภาพการดูแลผู้ป่วยให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ตัว AI ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยอ่านเอ็กซเรย์ ปอดนะคะ หรือว่า เอ็กซเรย์ของทรวงอก ซึ่งมีการใช้เป็นจำนวนมากนะคะ แล้วก็ใช้ทุกวัน ก็ทำให้เกิดความเพิ่มพัฒนาคุณภาพ แล้วก็ทำให้การอ่านเนี่ยแม่นยำช่วยทั้งหมอด้วยนะคะ แล้วก็ให้การ พัฒนาในด้านการดูแลสุขภาพนะคะของคนไทย แล้วก็เรายังหวังว่าในอนาคตตัว AI ตัวนี้จะสามารถนำไปใช้กับชาวต่างชาติในวงกว้างได้ด้วยค่ะ เราใช้แล้วค่ะ ใช้มาหลายปีแล้ว ถือว่าเราเป็น co-developer หรือว่า คนที่สนับสนุนกิจกรรมนี้แล้วกันนะคะ ตัว AI ตัวนี้จริงๆ develop มาจากโรงพยาบาลศิริราชกับ AI developer ที่เป็นสตาร์ทอัพที่พูดถึงเมื่อกี้นี้ เราในฐานะผู้ใช้แล้วก็ ประมวลผลแล้วก็feedback กลับไปกับตัว developer นะคะ เพื่อให้ตัวนี้สมบูรณ์เพิ่มมากขึ้น ก็ตอนนี้ก็มีใช้อยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็โรงพยาบาลอื่นในเครือ BDMS หลาย ๆ สาขาค่ะ
ภายในงานมีการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับการนำนวัตกรรม และเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการดูแลสุขภาพของคนไทย ซึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพได้สนับสนุนในเรื่องราวการสำรวจ การใช้ระบบ AI ดูแลสุขภาพในประเทศไทย จากการคิดค้นสู่การนำไปใช้ในระดับประเทศ โดยใช้ AI Inspectra CXR ในการช่วยวินิจฉัยความผิดปกติของรอยโรคอย่างถูกต้อง และได้รับการยอมรับจากรังสีแพทย์ ในการวิเคราะห์และประมวลผลลัพธ์ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง สามารถวางแผนดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยแพทย์หญิงเกวลิน รังสินาภรณ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพ และผู้อำนวยการ Health Design Center กล่าวว่า โรงพยาบาลกรุงเทพได้นำเทคโนโลยี AI มาใช้ช่วยในการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ของรังสีแพทย์มากกว่า 3 ปีทำให้ประสิทธิภาพการทำงานดีขึ้น และช่วยลดข้อจำกัดความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น
ที่มีประโยชน์มากไปกว่านั้นเนี่ยคือการ ลำดับความสำคัญในการอ่านฟิล์มที่เร่งด่วนนะคะเวลาที่คนไข้มาเยอะๆเนี่ยเช่นมาเป็นทีละ100 200เนี่ย ในบรรดาความผิดปกติที่ซ่อนอยู่เนี่ย AI จะช่วยเราเลือกเคสที่มีความผิดปกติขึ้นมาก่อน แล้วก็ได้รับการอ่านผลก่อนทำให้คนไข้รายนั้นเนี่ยได้รับการส่งตรวจรักษาได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นในภาพรวมของทั้งระบบอ่ะก็จะทำให้การบริการคนไข้เนี่ยมันรวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วน Perceptra บริษัทสตาร์ทอัพที่คิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยี AI ที่นำมาใช้ในการอ่านภาพเอ็กซเรย์เปิดเผยว่า การนำเทคโนโลยี AI มาใช้ ถือเป็นประโยชน์ต่อทั้งบุคลากรทางการแพทย์และประชาชน จึงช่วยลดระยะเวลาในการอ่านฟิล์มเอ็กซเรย์ของแพทย์ได้เร็วขึ้น
ทุกวันนี้เราถ่ายภาพเอ็กซเรย์เป็นภาพ 2 มิตินะคะ พอเป็นถ่ายภาพ 2 มิติมันก็ตามนุษย์เราก็จะมองไม่เห็นถูกไหมคะหลายๆโอกาสเนี่ยแต่ว่าพอเรามีเทคโนโลยีช่วยเนี่ยมันความละเอียดเขาเป็นระดับแบบพิกเซลมันเวลาเราอ่านเนี่ยมันจะสามารถช่วยเจอรอยโรคที่บางทีอาจจะเล็กมากๆที่เราอาจจะไม่ได้นึกถึงตอนแรกเนี่ยค่ะแล้วพอมี AI เข้ามาทำให้เอ๊ะขึ้นมาปุ๊บเราก็มีโอกาสที่จะเจอรอยโรคในระยะต้นมากขึ้น ยกตัวอย่างของเคสที่เจอเยอะๆในโรงพยาบาลต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นพวกของ มะเร็งปอดอย่างเงี้ยค่ะที่ปกติเราจะเจอกันเป็นแบบเป็นระยะ 4 ไปแล้วอย่างนี้นะคะระยะ 3 ระยะ 4 อย่างเงี้ยค่ะก็พอมีเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยก็ทำให้เจอตั้งแต่ระยะ 1 ระยะ 2 โอกาสที่คนไข้จะรอดชีวิตเนี่ยก็สูงขึ้นจากประมาณ 5-10% เนี่ยเป็นแบบ 90% เลยอะค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพได้นำระบบเทคโนโลยี AI มาใช้ และได้เผยแพร่ความรู้ไปให้กับโรงพยาบาลในเครือ BDMS รวมถึงยังได้ร่วมมือกับภาครัฐ ทั้งการเป็นวิทยากร และเป็นสถานที่ศึกษาดูงาน ในการนำระบบเทคโนโลยี AI มาใช้ในด้านการแพทย์ ซึ่งถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการพัฒนาการดูแลรักษาคนไข้ในประเทศ ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น